สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับบิทที่ Big Tiger นะฮะ เมื่อกี้ไปตลาดมานะครับผมได้หอยลายมานะครับผม มื้อนี้เขาไม่ให้กับเขานะฮะผัดหอยลาย ไปกันเลยฮะไปเตรียมส่วนประกอบกันแล้วก็เนาะไป เอาละครับผมนะฮะเขามาแนะนำส่วนประกอบกันก่อนนะครับผมสำหรับเมนูผัดหอยลายในมื้อนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหอยลายนะฮะเขาล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เป็นพริกพริกแดงนะครับผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายผู้ใดมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยนะครับแต่ก็สิมีกระเทียมครับเดี๋ยวเขาเอาสองอันนี้ไปตำร่วมกันนะครับผม สิมีพริกเผานะครับอันนี้ขาดบ่ได้เลย สำหรับการผัดหอยลายนะครับผมแล้วก็ ใบโหระพา นะครับสำหรับเครื่องปรุงก็จะเป็น น้ำปลาน้ำตาลนะฮะผงชูรสจากนิดหน่อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยนะครับผมไป เอาละครับผมนะฮะมาถึงขั้นตอนการเฮ็ดแล้วเนาะ อันดับแรกครับผม จุดเตาครับผมตั้งกระทะเนาะ อ่า ใส่น้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันพืช ใส่ลงไปสักนิดนึงนะครับผม รอน้ำมันห่อนจังหน่อยนะ อ่ะโอเค พอน้ำมันเริ่มห่อนแล้วนะครับใส่พริกเขียวไอ้ตามไปเนาะใส่ลงไป น้ำมันหอมๆ ผัดด้วยครับผัดให้มันหอมเนาะ อ่ะ พอเริ่มหอมแล้วนะครับผม ให้เขาปรุงเลยนะครับผมเพราะว่าเขาปรุงปุ๊บแล้วก็เอาหอยลงมาใส่ พวกเครื่องปรุงมันจะได้เคลือบไปในหอยเนาะ พริกเผาครับใส่ลงไปหลายๆครับ แซ่บครับผม นี่ประมาณก็ประมาณ อ่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับผม กระปุกมันหน่อยเอาช้อนแคะมาได้นะฮะแล้วก็ผัด อ่า ขีไฟมันจะมากันเดี๋ยวใหม่นะครับ ไฟอ่อนนะครับผม ตามด้วยซอสหอยครับ อ่า ซอสฝาเขียวจากหน่อยนึงนะครับเพื่อความหอมเนาะ น้ำปลาครับหน่อยนึง น้ำตาลครับผมตามใจชอบเลย ใส่ลงไป อ่ะโอเค แล้วก็ผัดครับผม อ่ะ โอเคนะครับผม พอส่วนใน ประกอบเขาเริ่ม ไอ้ละลายดีแล้วนะครับเร่งไฟขึ้นจักหน่อย อ่ะปิดไอ้ดับไฟครับ โอเคนะฮะเร่งไฟขึ้นปุ๊บ ไฟหอยครับ ครับครับผม ไฟแห้งหมด ครับครับ น้ำถ้ามันบ่มีเดี๋ยวเขาไปเติมนะอันนี้รอให้น้ำจากหอยมันออกมาก่อนนะครับผม อ่า ครับไปเรื่อยๆครับจนกว่าหอยมันจะสุกมันจะอ่าเนาะ สังเกตว่า หอยเฮามันบ่มีน้ำเนาะเขาเติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะครับ อืม แล้วก็พัดไปเรื่อยๆครับจนกว่าหอยมันจะอ่านะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม พอหอยเขาเริ่มสุกแล้วเนาะมันอ่าดีแล้วเนาะ ซิมก่อนนะครับ ขาดเค็มหน่อยนึงนะครับผม แต่เมื่อกี้เขาลืมใส่ผงชูรส ใส่ผงชูรสไปพร้อมหน่อยนึง อ่ะโอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันที่นี่ อืม คลุกเคล้าให้เข้ากัน ซิมไม่ที่นี่ครับผม อ่ะโอเคแล้ว รสชาติใส่ได้แล้วนะครับ ผักหอมครับใส่โหระพานั่นเองนะฮะใส่ลงไป แล้วก็ ผัดจักหน่อยครับ ให้ผักมันอยู่ข้างล่างแล้ว อืม อ่าโอเค จังหวะนี้เขาก็ปิดไฟเลยครับผม อ่า สวยงามล่ะ โอเคครับผมนี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราตักใส่จานนะครับเราไปซิมกันเลยนะครับผม เอาละครับผมนะฮะได้มาแล้วนะครับผมนี่ ผัดหอยลายนะครับผม เอียงลายมาได้เดี๋ยวน้ำแกงมันเฮียนะครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับในการซิมเนาะ
Okay.
แพงเสียบ หอยตัวใหญ่ๆเลยมันนะ ซิมบัง อืม อ่าแซ่บครับผม อีกตัวหนึ่งกันนี่มาท่านหนึ่งหูรสชาตินี่เนาะนี่นี่ อืม หอยนะครับหอยผมไปซื้อมาตลาดสดๆเลยนะครับผม มีความหวานของหอยเนาะ แต่กินหอยอาจจะแรงนิดนึงนะครับผมผู้ใดบ่มักกะ ใส่ผักโหระพาหลายๆนะครับผม ถือได้ความหอมของใบโหระพานะครับ เผ็ด ไอ้เค็มหวาน ลงตัวครับผมพอดีเลยนะฮะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง อืม แซ่บครับผมเนี่ย นะฮะ อ่ะโอเคนะครับผม กับฝากเมนูไว้เมนูนี้ไว้นะครับผมเนาะผู้ใดอยากกินก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้นะครับผมกับข้าวเฮ็ดบ่ยากครับ อยู่ที่ไอ้ความไอ้เขาเอิ้นหยังก็ ความเข้าใจของเขาว่าเขาสิใส่หยังตำใดใส่นี่เท่าใดเนาะลองเฮ็ดเบิ่งผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนะครับผมถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะฮะทั้งช่อง YouTube ทั้งไอ้อืมเว้าผิด <laughs> ทางไอ้ Big Tiger นะครับทั้งช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็เพจ Facebook Big Tiger นะครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผม ขอตัวไปกินข้าวกันเนาะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย กินหอยแรงดีมาสั่นเขาว่านี่ตัวหนึ่ง